สวัสดีครับ วันนี้เพจ Pethmotor นะครับจะมาแนะนำชุดชามใส่รถ ยามาฮ่า ฟีโน่ มีโอ นูโว ตัวเก่านะครับ ตัวนี้เป็นชามแท้เบิกศูนย์มือหนึ่งของใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นชามแท้รหัส 5VV นะครับ ขูดร่องปรับองศาหน้าชามเรียบร้อยนะครับ ด้วยเครื่องขูดชามนะครับ นี่เลยนะครับ ขูดร่องเรียบร้อยนะครับ คีบข้างกึ่งล้างนะครับ ปรับองศาตัวนี้ปรับเป็นแบบด้านนะครับ พร้อมสปริงแต่งนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งเพิ่มไป สปริงคลัตช์หลังนะครับ เป็นแบบแต่ง แข็งกว่าของเดิมอยู่หน่อยนึงนะครับ ไม่เยอะครับ แล้วก็มีชามใบพัดนะครับ แท้เหมือนกันนะครับ คีบกลึงออกครึ่งหนึ่งนะครับ เหลือไว้ปั่นลมครึ่งหนึ่ง แล้วก็ปรับองศาแบบด้านเหมือนกันนะครับ ปรับคู่กันไปนะครับ มีเม็ดแถมไปชุดหนึ่งนะครับ ชุดนี้มีชามชุดหนึ่งนะครับ ก็มีชามในตัวใส่เม็ด ชามใบพัด แล้วก็มี สปริงคลัตช์แต่งนะครับ แล้วก็มีเม็ดแถมไปชุดหนึ่ง ราคาก็จะอยู่ที่ 1,450 บาทนะครับ ท่านใดต้องการสั่งซื้อไปใช้งาน หรือว่าชามเดิมมันสึก มัน ไม่ดีแล้วนะครับ หรือว่าเม็ดสึกแล้วนะครับ ต้องการอัปเกรดนะครับ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ Facebook Pethmotor นะครับ inbox เข้ามาในข้อความได้นะครับ